ถ้าจะเล่นแบบมี stop loss อะครับ มันต้องเล่นตอนที่เป็นเทรนด์เท่านั้น ก็หมายความว่าต้องรอให้ sideway จบก่อนแล้วค่อยเล่น อ่า ถ้าจะมี stop loss ถูกไหมครับ เอ่อ แต่ผมเนี่ยไม่รู้ว่า sideway มันนานขนาดไหน แต่ผมอะรู้ว่าเทรนด์จบเมื่อไหร่ เวลาที่เป็นเทรนด์เนี่ย มันเป็นเกมของรายใหญ่เขาเล่น การคาดการณ์เทรนด์เนี่ยว่าเทรนด์จะมาเมื่อไหร่เนี่ย สำหรับผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องที่ง่าย บางทีก็คิดว่าเทรนด์จะมา ปรากฏไม่มาเว้ย แต่ที่เลือกไม่มี stop loss เพราะว่าหลักการผมสังเกตง่ายมากคือว่าผมรอให้เจ้ามือเล่นเสร็จก่อนครับ เมื่อ เมื่อเจ้ามือรายใหญ่เขาได้ตังค์แล้วก็ไปแล้วครับ จริงๆเขาก็ทิ้งให้รายย่อยเนี่ยนั่งเล่นกันเองฟัดกันอยู่นั่นแหละถูกไหมฮะ แล้วมันก็จะเข้าสภาวะตลาดที่เป็นเหมือนกับฝุ่นตลบโนเนียโนเนียอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เล่นด้วยทิศทางที่เราเนี่ยวางกลยุทธ์ไว้ และคำถามคือถ้าผิดทางทำอย่างไรนะครับ ผมไม่รู้ว่า sideway จะมา จะ จะจบเมื่อไหร่ แต่ผมรู้ว่าเทรนด์เนี่ยจบ จบยังไง
อืม
นะครับ
เฉลย
จริงๆก็เหมือนจะเฉลยไปแล้วเนี่ย <laughs> งงเอง
เฉลยเฉลยเลยครบสองนาทีแล้ว
โอเค ครับ ก็คืออย่างนี้ครับ อ๋อ คือถ้าเราจะเทรดแบบไม่ใส่ stop loss เนี่ย เราต้องเทรดตอน sideway ถูกไหมครับ อ่า สำหรับผมเนี่ย เมื่อกี้ผมบอกความยาก จริง มันฟังแล้วเหมือนแปลกๆนะ ความยากก็คือไม่รู้ว่า sideway จะหมดเมื่อไหร่ ใช่ไหมครับ อ๋อ คือ คืออย่างนี้ ถ้าจะเล่นแบบมี stop loss อะครับ มันต้องเล่นตอนที่เป็นเทรนด์เท่านั้น ก็หมายความว่าต้องรอให้ sideway จบก่อนแล้วค่อยเล่น อ่า ถ้าจะมี stop loss ถูกไหมครับ เอ่อ แต่ผมเนี่ยไม่รู้ว่า sideway มันนานขนาดไหน แต่ผมมันรู้ว่าเทรนด์จบเมื่อไหร่ นั่นหมายความว่าถ้าเทรนด์จบปุ๊บ ผมจะ ผมจะเล่นตลาดจะเข้า sideway อ่ะ ผมสันนิษฐานอย่างนี้ แล้วก็ผมจะเล่นแบบไม่มี stop loss นะครับ จริงๆหลักนี้ไม่มีอะไร ผมใช้ Dow Theory เข้ามา เข้ามาจับครับ อย่างตอนเนี้ย เอ่อ สมมุติ set ลงเนี่ย ผมก็ปล่อย set ลงไปก่อน ง่ายๆเลยครับ แล้วถ้าเกิดมีสัญญาณที่ break high ขึ้นมาได้เนี่ย แปลว่าเทรนด์มันจบ ทีนี้อย่างนี้ครับ แนวคิดก็คือว่า เกม ผมจะพูดถึงเรื่องของเกมนะครับ เอิ่ม เกมเนี่ย ทำไมเราเลือกเล่น เล่น no stop loss ทำไมเราเลือกเล่น เล่นในสภาวะที่เป็น sideway เพราะว่าผมคิดเองนะ ผมคิดเองคือ เวลาที่เป็นเทรนด์เนี่ย มันเป็นเกมของเจ้ามือ มันเป็นเกมของรายใหญ่เขาเล่นนะครับ ฉะนั้นเนี่ย การคาดการณ์เทรนด์เนี่ย ว่าเทรนด์จะมาเมื่อไหร่เนี่ย สำหรับผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่ง่าย คือมัน sideway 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 เราก็ไม่รู้ตกลงเทรนด์จะมาไหม มีการเบรกหลอกอีกต่างหาก มีการแบบว่า อ่า sideway กว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าเวลา sideway ที่เป็นแบบกว้างเนี่ย มันจะมีการสะบัดใช่ไหม บางทีก็คิดว่าเทรนด์จะมา ปรากฏไม่มาเว้ยนะครับ มันก็เลยไม่รู้ว่าตกลงเทรนด์มันจะมาเมื่อไหร่ แต่ที่เลือกไม่มี stop loss เพราะว่า หลักการผมสังเกตง่ายมากคือว่าผมรอให้เจ้ามือเล่นเสร็จก่อนครับ เพราะอย่าลืมนะว่า ทุกคนก็แบบอยากจะแบบ follow ไกลๆเล่นคำใหญ่ทั้งนั้นน่ะ แต่ว่าต้องเข้าใจว่าการที่เกิดเทรนด์ใหญ่ได้เนี่ย ไม่ใช่คนตัวเล็กๆทำแน่ๆ ไม่ใช่สามารถที่จะแบบมาคิดพร้อมกันแล้วลากไปพร้อมกันได้ ผมคิดอย่างนี้นะ ในหลักการแนวคิดผมนะ ผมคิดว่าเป็นเกมของรายใหญ่ มันเป็นเกมของเจ้ามือเล่น แล้วไม่เคย ที่จะเดาเจ้ามือได้ถูกสักครั้งเลย หมายความว่าทุกครั้งดีกว่า มีฟลุกบางทีเดาถูกบ้างฟลุก แต่ปัญหาก็คือว่า เราจะถือถึงไหนก็ไม่รู้อีกว่าเขาจะจะลากไกลแค่ไหนอีกใช่ไหมครับ แล้ว trend follow เนี่ยต้องอึด หมายความว่าในครั้งที่โดน sideway เนี่ย เวลาเทรนมาก็ต้องอยู่ให้สุดเทรนอีกเช่นเดียวกัน ไม่งั้นจะไม่ได้ recovery ที่ที่โดน stop loss ไป แต่ว่าพอเปลี่ยนแนวคิดก็คือผมก็เริ่มมานั่งนึก เอ๊ะ ผมก็ให้รายใหญ่เขาเล่นไปก่อนแล้วกันนะ ผมก็ รอเฉยๆอะครับ แล้วก็ค่อยออกจากบ้านตอนที่รายใหญ่เล่นเสร็จ ผมสังเกตยังไงว่ารายใหญ่เล่นเสร็จใช่ไหม ผมก็ให้ฝนมันตกให้เสร็จก่อนครับ ฝนแบบตกหนักเลยนะครับ แล้วฝนหยุดเมื่อไหร่นั่นแหละตาผม ผมก็จะเข้าไปเก็บ คือตลาดมันเป็นอย่างนี้ครับ พอผมอาจจะเป็นแนวคิดผมไม่แน่ใจว่าถูกหรือผิด แต่ผมคิดขึ้นมาเองว่า เมื่อเมื่อรายใหญ่เนี่ยเขาเล่นเกมของเทรนเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะไปครับ เขาก็อาจจะเอาเงินไปที่อื่นและไปทำนู่นทำนี่ ฉะนั้นเนี่ยตลาดมันก็มักจะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าเป็น sideway นะครับ มันก็จะมีแค่ choice เดียวคือมันอาจจะลงหรือเป็น sideway แต่ว่าโอกาสที่มันจะ ขึ้นต่อมันก็ยาก แต่บังเอิญมันก็แปลก ผมก็ดัน follow ทิศทางเดียวที่เจ้ามือมาทิ้งไว้ ทิ้งระเบิดไว้ แล้วผมก็เล่นตามนั้นต่ออีกทีหนึ่งเช่นเดียวกัน นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับ มันก็จะมีเรื่องของ Product เข้ามาเกี่ยวข้องอีกทีหนึ่ง หมายความว่า ให้เจ้ามือเล่นเสร็จ แล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ย พอเจ้ามือไปแล้วเนี่ย ตลาดมันจะเข้าสู่สภาวะ sideway ครับ แล้วมันก็จะเล่นง่ายขึ้น ดังนั้นถามว่าเรารู้ได้ยังไงว่าตลาดจะเข้าสู่ต้น sideway ผมพูดอย่างนี้นะครับ เทรนด์มีสามเทรนด์เสมอนะครับ คือต้นเทรนด์กลางเทรนด์แล้วก็ปลายเทรนด์เวลาผมบอกเราเล่น sideway คนก็นึกว่าโอเคเราตีกรอบ เราตี channel แล้วค่อยเล่น ผมบอกไม่ใช่ครับ เพราะว่าเมื่อเราตี channel เราตีกรอบ หรือว่าเราเห็นว่าตลาดเป็น sideway แล้ว แปลว่ามันเป็น sideway ไปแล้ว ถ้าเราเข้าไปเล่นเราจะเข้าไปที่กลางหรือไม่ก็ปลายเทรนด์ปลาย sideway ไม่กลาง sideway ก็ปลาย sideway นะครับ เพราะเราไม่รู้ว่า sideway นั้นจะไกลแค่ไหนนะครับ เอ่อ เราให้เจ้ามือเล่นปุ๊บไปมันเข้า sideway ใช่ไหมครับ คือก็บอกงี้ จุด end นะผมพูดไปสองอันคือสภาวะตลาดทุกอันต้องมีการ ending จุด ending ของเทรนด์คือจุดต้นของ sideway อ่าคือผม bet เข้าไปเลยว่านั่นคือต้นของ sideway แล้วก็ start trade ตั้งแต่ต้น sideway เลยครับ ทีนี้คำถามก็คือว่าถ้ามันผิดทางล่ะ อ่าเห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราไปเล่นหลังจากเจ้ามือไปแล้วเนี่ย คือลองเชื่อก่อนว่า พลังของเจ้ามือเนี่ยเขาก็นานาเทคนิคอะไรก็พูดแหละมันหมดแรงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีเหตุและผลนะคือเมื่อเมื่อเจ้ามือรายใหญ่เขาได้ตังค์แล้วก็ไปแล้วครับจริงๆเขาก็ทิ้งให้รายย่อยเนี่ยนั่งเล่นกันเองฟัดกันอยู่นั่นแหละถูกไหมแล้วมันก็จะเข้าสภาวะตลาดที่เป็นเหมือนกับฝุ่นตลบโนเนียโนเนียอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ เราก็ เล่นด้วยทิศทางที่เราเนี่ยวางกลยุทธ์ไว้และคำถามคือถ้าผิดทางทำอย่างไรนะครับอันนี้เราก็จะมีการกลยุทธ์นะก็เป็นเรื่องของกลยุทธ์นะครับก็จะมีการวางเรื่องของแผนในการเข้าเทรดอะไรต่างๆนะครับแล้วสำคัญเรื่องหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ผมคิดว่าไม่ว่าจะเทรดสินค้าใดก็ตามด้วยแนวทางของการไม่มี stop loss นะผมพูดตรงๆนะครับ ทุกคนไม่ได้ทำเหมือนผมก็คือไม่ได้วางแผนเบ็ดเสร็จตั้งแต่แรกทุกคนคิดว่า เทรดเทรดไปก่อนเข้าเข้าไปก่อนแล้วค่อยมาคิดแต่ของผมเนี่ยเวลาที่ผมจะเริ่มต้นเข้าเทรดเนี่ยผมคิดหมดเลยครับว่า เรื่องสำคัญที่คนไม่ค่อยทำคือคนไม่ค่อยวัด range ว่าการที่เราเข้าไปสู้ครั้งนี้นะครับหลังจากที่เจ้ามือไปแล้วเนี่ย เราจะ วางเงินอยู่ที่เท่าไหร่ในการสู้ของช่วงราคาที่เท่าไหร่ นั่นมาเห็นภาพนะครับที่พูดเรื่องนี้เพราะว่า ถ้าเราไม่ใส่ stop loss เลยเนี่ย แล้วเราสู้ได้จนกราฟลงดิ่งถึงสุดเลยอ่ะเหมือนกับสมมติหุ้นร้อยบาทเราสู้ได้จนศูนย์บาทเลยอ่ะ นั่นแปลว่าเราวางเงินเผื่อถึงศูนย์บาทเลยนะครับ แต่สมมุติเราเทรดทองคำหรือบิตคอยน์นะครับหรือหุ้นตัวใดสักตัวหนึ่งเนี่ย จริงๆเราไม่มีที่เราสามารถที่จะผมพูดตอนต้นว่าเราสามารถเบ่งเงินได้เบ่งกำไรของเงินได้เพราะว่าเราเชื่อว่าสินค้าที่เราเลือกเห็นไหมฮะเรื่องการเลือกสินค้าเป็นเรื่องสำคัญอีก สินค้าที่เราเข้าไปเล่นเนี่ยไม่มีทางที่มันจะดิ่งถึงศูนย์ได้ แต่เท่าไหร่ล่ะที่เหมาะสมก็เป็นเรื่องของกลยุทธ์อีกที่ใครจะเค้น range หรือระยะที่เหมาะสมกว่ากันได้ถ้าเกิดเราสามารถบีบ range ให้ให้แคบได้เนี่ย ตรงเนี้ยจะสามารถทำให้เราเนี่ย ไม่ต้องเอาเงินกระจายออกไปเยอะทำให้เราสามารถเพิ่มโอกาสชนะแล้วโอกาสกำไรได้สูงขึ้นแต่ถ้า range เรามันกว้างกว้างกว้างมากเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันปลอดภัยครับ มันปลอดภัย แต่ มันใช้เงินมาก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 แลกเงินน้อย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 อย่างเงี้ย นะครับมันก็เลยถามว่าไม่เจ๊งนะแต่ว่ากำไรน้อยเฉยๆดังนั้น ตรงนี้เป็นเรื่องกลยุทธ์ครับที่ใครจะบีบ range ตรงนี้ให้ได้แคบกว่ากันก็จะขยายความเรื่อง range ตรงนี้ให้ฟังนะครับคือวันนี้คนแม้ไม่มีความรู้นะครับถ้าต้องบอกก่อนว่าถ้าเรามีความรู้ดีที่สุดแต่การไม่มีความรู้แต่ว่าคนที่ เจ๊งส่วนใหญ่ที่เจ๊งเร็วนะครับเป็นเพราะว่าไปเล่นใน product สินค้า product ที่มี leverage นะครับแล้ว overtrade ค่อนข้างเยอะผมก็จะบอกทุกคนเสมอครับว่า ไปซื้อทองห้อยคอสิครับ ไม่มีวันที่มันจะหายจากคอไปได้ ถูกไหมครับแล้วราคาทองคำถ้าไม่โดนปล้นซะก่อนถูกต้องครับ
ถ้าไม่โดนขโมย
ใช่ไหมครับ ยกเว้นว่าที่ส่วนใหญ่เนี่ยคือมันก็จะเป็นประเด็นเรื่องของสินค้าแล้ว คือคนเนี่ยก็จะไปเล่นในสินค้าอะไร คือต้องบอกงี้ครับ สินค้ามันมีระดับของความเสี่ยงนะครับ คือจริงๆหุ้นเนี่ยเป็น เป็น product ที่จริงๆแล้ว อาจจะถือว่าเสี่ยง เสี่ยงต่ำที่สุดในวงเล็บ ถ้าเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานที่ดี เห็นไหม แต่เบิร์นว่าหุ้นมันค่อนข้าง วาไรตี้ มันหลากหลายอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เข้าใจว่า เวลาเราเอาแนวคิดแนวคิดหนึ่งมาใช้เนี่ย มันก็ต้องไปเจาะจงอีกว่าเราจะไปใช้ในสินค้าชนิดใดล่ะ ใช่ไหมครับ แล้วแต่วันนี้ผม ผม ผม เอ่อ ติดเรื่อง เรื่อง Product ไว้ คิดว่ามันน่าจะไม่พอใน อี พี นี้ ก็จะไปต่อใน อี พี หน้า แต่ว่าวันนี้ เราคุยเรื่องของไม่มี stop loss แล้วว่าแนวคิดมันเป็นยังไง มัน มันไม่ใช่ว่าเราใช้ความสามารถที่เก่งกว่า เราใช้แนวคิดที่มากกว่าในการมองว่ามันง่ายกว่าที่มันจะเป็นไปได้เยอะกว่านะครับ เราลดความแม่นยำในการเทรดของเราลง ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวพี่ป้อมก็สรุปตรงนี้ได้ทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมให้แนวคิดเรื่องของสามเหลี่ยมพีระมิดว่า คือวันนี้พอเราเลือกไปเล่น sideway นั่นเท่ากับว่าเราไม่ต้องมานั่งเดาใจเจ้ามือ เราไม่เล่นเกมที่ต้องไปคาดการณ์เจ้ามือนะครับ เราจะเลือกเล่นเกมหลังจากเจ้ามือเท่านั้นเองครับ